สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
เออ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่น่าสนใจมากเลย เศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้เนี่ย ตลาดแรงงานดูเหมือนจะร้อนแรงสุดๆเลยนะครับ ตัวเลขจ้างงานออกมาดีเกินคาด
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสแรก กลับเอ่อติดลบซะงั้น
นั่นสิครับ มันเลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือมันมีทั้งสัญญาณบวก สัญญาณลบปนๆกันไปหมดเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองเออเจาะลึกเรื่องนี้กันดู ว่าภาพรวมจริง ๆ มันเป็นยังไง โดยดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะคะ ทั้งสถาบันวิจัย ทั้งกลุ่มการเงิน
ดีเลยครับ งั้นเราเริ่มจากด้านบวกก่อนไหมครับ ที่ว่าตลาดแรงงานดีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือถ้าดูข้อมูลจาก เจ พี Morgan Asset Management นะคะ แม้ว่าอัตราว่างงานมันจะขยับขึ้นนิดหน่อยก็จริง
อือฮึ
แต่มันเป็นเพราะว่ามีคนเข้ามาในตลาดแรงงานมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่ว่าคนถูกเลิกจ้างเยอะขึ้นนะ คืออัตราการถูกเลิกจ้างจริงๆเนี่ยมันยังต่ำมากๆ ต่ำเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องค่าจ้างล่ะครับ เห็นว่าก็ยังดีอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยบวกสำคัญเลย คือการเติบโตของค่าจ้างตอนนี้มันสูงกว่าเงินเฟ้อ
อืม
ซึ่งมันก็ช่วยเอ่อหนุนกำลังซื้อของผู้บริโภคได้ดีเลยค่ะ
แสดงว่าคนยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยกันอยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ประกอบกับทาง เจ พี Morgan Research เอง เขาก็เพิ่งปรับลดโอกาสที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยในปีหน้า คือปี สองพันยี่สิบห้า ลงเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ จากที่เคยกังวลกันก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ ก็อาจจะสะท้อนว่ามีความเชื่อมั่นมากขึ้นนิดหนึ่ง
แบบนี้ความหวังเรื่อง soft landing หรือการชะลอตัวแบบนุ่มนวล มันก็ยังพอมีอยู่สิครับ
ก็มีการคาดการณ์ไปในทิศทางนั้นมากขึ้นค่ะ เศรษฐกิจโดยรวมมันแสดงความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความยืดหยุ่น resilience อะค่ะ มากกว่าที่หลายคนคิดไว้ตอนแรก
อืม ครับ
ข้อมูลจากทั้งกรุงศรี Research หรือ เจ พี Morgan Asset Management เองก็สนับสนุนแนวคิดนี้อยู่เหมือนกัน
แล้วเรื่องดอกเบี้ยล่ะครับ มีแนวโน้มว่าเฟดจะลดบ้างไหม
ทางกรุงศรี Asset Management เขาก็คาดการณ์นะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอาจจะเริ่มพิจารณาลดดอกเบี้ยได้ อาจจะช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นู่นเลยค่ะ
อืม ปลายปีหน้าเลย
ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริงก็น่าจะช่วยเอ่อลดแรงกดดันต่อเศรษฐกิจได้บ้างไม่มากก็น้อย
ฟังดูด้านบวกก็พอมีหวังนะครับ แต่พอหันมามองอีกด้านเนี่ย ความกังวลมันก็ก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน เรื่องแรกเลยที่พูดกันตลอดคือหนี้สาธารณะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่จริง ๆ ทาง อี บี ซี Financial Group ก็มองว่าเป็นความเสี่ยงสำคัญเลยนะคะ
มันสูงขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นความเสี่ยงเชิงโครงสร้างระยะยาวเลย แล้วถ้ามองในระยะสั้น อีกปัจจัยที่น่ากังวลไม่แพ้กันก็คือความตึงเครียดทางการค้า
อ๋อ เรื่องภาษีกับจีน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะนโยบายภาษีกับจีนเนี่ยแหละค่ะ คือข้อมูลจากหลายที่เลยทั้ง ซี อี พี อาร์ อี บี ซี Financial Group หรือแม้แต่กรุงศรี Research เอง ก็ชี้ไปทางเดียวกันว่ามันอาจจะกระทบอ๋อหลายอย่างเลยทั้ง supply chain ต้นทุนการผลิตเงินเฟ้อ
แล้วสุดท้ายก็มากระทบการบริโภคการลงทุนในประเทศอีกที
ถูกต้องค่ะ มันเป็นลูกโซ่กันไปหมด เอ๊ะ แต่เมื่อกี้เราคุยกันว่า เจ พี Morgan Research ลดโอกาสถดถอยเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาดูเอ่อมองบวกขึ้น แต่พอมาเจอความเสี่ยงเรื่องสงครามการค้าที่กระทบเยอะขนาดนี้มันไม่ดูขัดขัดๆกันเหรอฮะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือมุมมองของ เจ พี Morgan เนี่ย เขาอาจจะให้น้ำหนักกับปัจจัยภายในประเทศเป็นหลัก โดยเฉพาะกำลังซื้อที่ยังดีอยู่จากค่าจ้างที่โตเร็วกว่าเงินเฟ้อ
อ๋อ คือเชื่อว่าข้างในยังแกร่งพอจะรับมือได้
อาจจะประมาณนั้นครับ คือเชื่อว่าปัจจัยบวกตรงนี้จะช่วยพยุงเศรษฐกิจได้ แม้ว่าจะมีแรงต้านจากปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องการค้า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าความเสี่ยงทางการค้าเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญจริง ๆ ถ้ามันรุนแรงขึ้นมาผลกระทบมันก็ก็น่าจะมีแน่นอนครับ
ยังมีสัญญาณอื่นอีกไหมคะ ที่ดูไม่ค่อยดี
ก็มีเรื่องค่าเงินดอลลาร์ที่ดูจะอ่อนค่าลงนะครับ
ครับ แล้วก็ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่ที่รายงานเบื้องต้นออกมาติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์อันนี้ล่ะคะมันเกิดจากอะไรค่ะ การอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยอาจจะสะท้อนมุมมองระยะยาวต่อนโยบายการเงินเศรษฐกิจ ส่วนเรื่อง จี ดี พี ที่ติดลบเนี่ยมีคำอธิบายจากทาง Morningstar นะคะว่า ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่เอ่อมีการเร่งนำเข้าสินค้ากันเยอะก่อนที่มาตรการภาษีใหม่จะมีผลบังคับใช้
อ๋อ เป็นผลกระทบระยะสั้น
อาจจะใช่ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เองเขาก็ยังคาดการณ์ว่า จี ดี พี สหรัฐปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะโตช้าลงอยู่ดี แล้วก็เงินเฟ้อก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ อันนี้ทั้ง อี บี ซี ทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ พูดตรงกัน
ยังไม่น่าไว้วางใจเรื่องเงินเฟ้อ
ยังค่ะ นอกจากนี้มันยังมีความเสี่ยงอีกเรื่องที่ทางกรุงศรีรีเสิร์ชชี้ไว้คือเรื่องการ รีไฟแนนซ์หนี้ก้อนใหญ่ของภาคธุรกิจในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ยค่ะ
คือพอครบกำหนดต้องหาเงินกู้ใหม่ อาจจะเจอดอกเบี้ยที่สูงขึ้น
ใช่เลยค่ะ ต้นทุนการเงินอาจจะสูงขึ้น ซึ่งก็อาจจะกดดันภาคธุรกิจได้เหมือนกัน
โห ฟังดูแล้วนี่มันเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายเลยนะครับ ด้านหนึ่งก็มีแรงหนุนจากตลาดแรงงาน จากผู้บริโภค แต่อีกด้านก็มีทั้งหนี้ ทั้งการค้า ทั้งเงินเฟ้อ ความเสี่ยงเรื่อง refinance รออยู่เพียบเลย
ภาพมันมันผสมปนเปกันอย่างที่คุณว่าจริง ๆ ค่ะ แม้กระทั่งตลาดหุ้นเองนะคะ มีช่วงที่แบบตอบรับข่าวดีเรื่องจ้างงานมากๆเลย แต่พอมีข่าวเรื่องความขัดแย้งทางการค้าเข้ามาก็ผันผวนได้ง่าย ๆ เลย อันนี้ทาง เอส บี ไอ ไทยออนไลน์เขาก็รายงานไว้
อืม ครับ
การประเมินสถานการณ์ตอนนี้เลยต้องต้องมองให้รอบด้านจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ต้องตามข้อมูลใหม่ ๆ แบบเกาะติดเลย
สรุปแล้วเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ก็ยังยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ นะครับ มีทั้งปัจจัยบวกที่คอยพยุงอยู่ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่แบบพร้อมจะฉุดลงได้ทุกเมื่อเลย
ใช่ค่ะ คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อก็คือ ท่ามกลางแรงหนุนจากผู้บริโภคที่ยังดูดี กับแรงฉุดจากทั้งหนี้สิน สงครามการค้าความไม่แน่นอนต่างๆ เนี่ย สุดท้ายแล้วอะไรจะเป็นตัวแปรชี้ขาดทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐที่แท้จริงกันแน่ในระยะต่อไป
ครับ จะเป็นการลงจอดแบบนุ่มนวลอย่างที่หลายคนหวัง หรือว่าเอ่อจะเจอหลุมอากาศครั้งใหญ่กันแน่
แล้วแรงกระเพื่อมจากตรงนั้น มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลก แล้วก็ส่งผลมาถึงบ้านเรามากน้อยแค่ไหน อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ